โอ้สวยมากต้นนี้ดูเขาบิดนะครับ บิดตั้งแต่โคนเลยอะที่ที่สำคัญโคนเขาสวยด้วยนะครับ โคนผายทุกต้นเลยนะครับโคนผายแล้วก็โอ้โหต้นนี้บิดบิดอย่างนี้เลยนะ โอ้สวยมากต้นนี้ไม่รู้ สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนต้นไม้นานาชาติตลาดไก่คู่นะครับตลาดต้นไม้ไก่คู่ดูครับดูนี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในสวนนะครับคือไม้เยอะมากนะครับเป็นพันต้นนะครับหลากหลายมากนะครับมีมีทุกอย่างนะครับทั้งไทรจีนทั้ง มะกอกโอลีฟทั้งงิ้วชมพูนะครับแต่วันนี้เรามาดูโซนนี้ก่อนนะครับข้างหลังผมนี้นะครับยาวไปถึงโน่นนะครับยาวไปถึงโน่นเข้ามาดูครับ ประมาณ เกือบสองร้อยต้นได้ครับ คือ สนใบพายนะครับมาดูสนใบพาย มาดูความความใหญ่เขาครับว่าใหญ่แค่ไหนนี่ครับโอ้โหโคนใหญ่มาก ดูครับบิดบิดสวยๆเลยนะครับ บิดสวยๆเลยดูครับนี่คือโคน นี่ครับ เก่าแก่มากนะครับ นี่คือสนใบพายนะครับสนใบพาย แล้วใบ ใบเขาก็เป็นใบเล็กนะครับใบเล็ก นี่ครับ เก่าแก่มากนะครับดูเกล็ด อันนี้นะครับเป็นวัตถุดิบเอาไปสร้างบอนไซนะครับ มีเยอะมากนะครับดู ดูข้างล่างนี้บิดไว้ให้แล้วนะครับข้างล่างนี้บิดไว้ให้แล้ว นี่ครับ โอ้โห สวยนะครับใครใครอยากได้เอาไปทำบอนไซนะครับเอาอยากได้เอาไปทำบอนไซนี่ โอ้โหต้องต้องลองมาดูนะครับลองมาดู นี่สวนเปิดทุกวันนะครับ ถึงตั้งแต่เช้าจนถึงหกโมงนะครับดูครับ ไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ นี่ไซส์อย่างนี้ก็มีนะครับไซส์ อ่า ไซส์เล็กลงมาก็มีนะครับราคาก็มีตั้งแต่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเป็น ก็โทรมาสอบถามได้ครับมีหลายราคามากนะครับมีหลายราคาแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะครับ นี่ ผมชอบความเก่าแก่ของเขามากนะครับความเก่าแก่ดูต้นนี้ต้นนี้สวยนะ ใครทำบอนไซทรงใหม่ๆนะแนวใหม่ๆดึงออกมานะครับดึงออกมาแล้วก็สร้างลงไปอย่างนี้นะครับ โอ้โหเยอะมากอะ่ะดูต้นนี้สิครับ ต้นนี้ก็เป็น ไซส์ใหญ่นะครับใหญ่มากเลย โอ้โห ตอนแรกนึกว่าเล็กๆนะ ไม่เล็กเลยครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ใครสนใจต้นไหนก็เล็งไว้นะครับเล็งไว้เดี๋ยวจะให้ดู ทุกแถวเลยนะครับให้ดูทุกแถวเลย มาดูโอ้โหต้นนี้ก็สวยนะต้นนี้บิดสวยดี นี่ต้นนี้เหมาะใกล้เป็นบอนไซแล้วนะครับ อืมโหเยอะมากโอ้โหดูต้นนี้ครับ ต้นนี้สุดมาก ดูต้นนี้ บิดสวยมากเลยโอ้สวยมากต้นนี้ดูเขาบิดนะครับ บิดตั้งแต่โคนเลยอะที่ที่สำคัญโคนเขาสวยด้วยนะครับ โคนผายทุกต้นเลยนะครับโคนผายแล้วก็โอ้โหต้นนี้บิดบิดอย่างนี้เลยนะ โอ้สวยมากต้นนี้ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือยังนะครับ ไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือยัง แต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีนะ เนี่ยพวกบิดบิดสวยๆ อู้เราดูแถวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินบนมา นี่ครับมาดูโอ้โหต้นนี้ต้นนี้ก็สวยนะครับนี่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอย่างต้นนี้ก็สวยมากนะครับต้นนี้โอ้โหบิดสวยๆทั้งนั้นใหญ่ไหมครับเนี่ยผมโคนนี้ผมต้องสองมือก็ไม่มิดนะครับ น่าจะแปดนิ้วเก้านิ้วนะครับใหญ่ดีต้นนี้ อู้เยอะ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่เป็นอาณาจักรสนนะครับสน สนใบพาย นะใครใครชอบนี้ต้องต้องมาดูเลยครับวัตถุดิบวัตถุดิบทำบอนไซเลยเอาไปน่าจะทำอีกไม่เยอะนะครับ ทำอีกไม่เยอะ นี่โห เขาบิดไว้ให้แล้วนะครับเหมือนบิดตั้งใจเอามาทำเป็นบอนไซเลยโดยเฉพาะเลยนะครับ เหมือนตั้งใจมาทำเป็นบอนไซเลยเนี่ยอย่างเงี้ย บิดบิดนะครับ เก่ามาก แต่ละต้นเก่ามากเลย โอ้โห ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูต้นนี้ครับ นี่ครับเขาบิดเขาเก่ามากนะ นี่ครับ สวยดีสวยมากเลย เพราะว่าแต่ละต้นนี้คือบิดบิดได้อลังการจริงๆน่าจะบิดตั้งแต่น้อยครับ โอ้โห โอ้สวย ชมไปเพลินๆนะครับชมเพลินๆไป สวนใบพาย โอ้โหแต่ละต้น นี่ครับประมาณสามสิบกว่าแถวนะ แถวละสี่ต้น โอ้โห มีทุกฟอร์มนะครับ นี่เป็นทรงต้นนะครับทรงต้นส่วนใหญ่ เป็นทรงต้นนะครับ เดี๋ยวก็ตัดเผื่อๆมาให้แล้วนะครับ โอ้ นี่อันนี้เป็นแถวแรกนะครับแถวแรก มาดูแถวข้างในครับแถวสอง